สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องของ คีย์บอร์ดนะครับ ก็พอดีมีโอกาสไปดาวน์โหลด Gboard หรือว่า Google Keyboard มาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยากรู้นะว่าหลังจากเป็น Android 11 แล้วจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ก็ ไปเจออย่างหนึ่งที่น่าสนใจครับ ก็ต้องเกริ่นกันก่อนเนาะว่า เราน่าจะ เจออะไรกันมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ นั่นก็คือ เวลาที่พิมพ์ตัวอักษรลงไปตัวหนึ่งแล้ว ปกติถ้าเราปัดขวาไปก็จะเป็นปุ่มส่ง แต่นี่กลับกลายเป็นตัวอักษรถัดไป หรือตัวอักษรก่อนหน้า แล้วสามารถที่จะ double tap ได้ แต่ว่า ถ้าเป็นตัวอักษรที่อยู่คนละแถวกัน กว่าเราจะปัดไปจนเจอก็ยาก พอเราเอานิ้วแตะลงไปอีก ยกนิ้วขึ้นอีก ก็พิมพ์ทันทีนะครับ ไม่สามารถที่จะ ปัดหรือแตะเพื่อสำรวจก่อนที่จะพิมพ์ได้ ซึ่ง ในส่วนนี้ถ้าใครที่ใช้ Samsung อยู่แล้วก็อาจจะมีตัวเลือกอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะแตะยกหรือ double tap ได้ นะครับ แล้วก็ ปัจจุบัน Android 11 ในส่วนของ Gboard ก็เพิ่มความสามารถนี้เข้ามาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็อาจจะได้เฉพาะ Samsung เท่านั้น เนื่องจากฟังก์ชันนี้ ตัว TalkBack ที่มาจาก Play Store อาจจะไม่มีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทดสอบกันก่อนอันดับแรก
Line. Wallet. Line, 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 line.
เรียนรู้เรื่องไอทีช่องแก้ไข กำลังแสดงการพิมพ์ทายทาย
สมมุติถ้าผมจะพิมพ์คำว่าสวัสดี อ่ะ ผมแตะที่ตัวแรก
สจุลภาค
Board.
ส
อ่ะ อันนี้ตรงนะครับ ปัดขวาไป
วว
ทีนี้ผมหาไม้หันอากาศ กว่าผมจะปัดซ้ายไปเรื่อยๆ กว่าจะถึงไม้หันอากาศก็ยาก สุดท้ายแล้วผมก็ต้องแตะแถวบนอยู่ดี
แสดงรายการก
และเมื่อผมจะยกนิ้วขึ้น มันก็จะพิมพ์ไปเลยแบบนี้
6 มีทางเลือกให้ใช้งาน6ปิดสรนยงขอลอขอลบ
ลบก่อน ลบก่อน
ลบสแล้วแสดงรอสระอีไม้หันอากาศไม้หันอากาศ
สุดท้ายก็ต้องลากอยู่ดีครับ ทำให้ ฟังก์ชันในการ ปัดได้ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ สู้แบบเดิมไม่ได้ นั่นก็คือเวลาที่เราปัดไปแล้ว เจอปุ่มส่งเลย อันนี้น่าจะมีประโยชน์กว่า นะครับ อันดับลบก่อน แต่ว่า ถ้าเราใช้แบบ double tap ได้ล่ะ จะเป็นอย่างไร
ขอ
ลบก่อนนะครับ
ลบ ลบไม้หันลบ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 สลบ
ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะไปเปิด ไปปิดสิ ไม่ใช่ไปเปิด ไปปิด นะครับ การพิมพ์ด่วน ซึ่ง ก็เข้าไปได้ที่การตั้งค่า TalkBack นะครับ ทิศทางการเข้าไปก็เช่นเคยครับ เหมือน TalkBack ที่มาจาก Play Store ทั่วๆไปเลย นั่นก็คือ ปัดลงและไปทางขวา
Enter.
เมนู
Talk back.
การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อการซ่อนการพิมพ์แล้ว การตั้งค่า
Talk back.
หาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
นะครับเราจะไม่สำรวจให้เสียเวลานะครับ เมนูจะอยู่ข้างล่างๆก็
ปรับแต่งเมนู
ปัดขึ้น
บท แสดงรายการการพิมพ์โดยแตะครั้งเดียวใช้
Samsung keyboard.
และปุ่มกดโดยการแตะปุ่มหนึ่งครั้ง เปิดใช้งานอยู่ สวิตช์
นะครับ การพิมพ์โดยแตะครั้งเดียวนะครับ ก็คือเป็นแบบแตะยก โดยระบบก็จะบอกว่าใช้ได้กับปุ่มกดโทรศัพท์และ Samsung Keyboard แต่เราจะปิด
ปิด
ทีนี้ก็จะเป็นแบบ Double Tap แล้วก็มาทดสอบกับ Gboard นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง
เรียนรู้เรื่องไอที ช่องแก้ไข แสดงรายการที่100กำลังแสดงการพิมพ์ทายทาย
ทีนี้ผมจะพิมพ์คำว่าสวัสดีอีกรอบหนึ่ง ทีนี้จะพิมพ์ให้เสร็จแล้ว
สระอา จุลภาคส
เจอแล้วครับ double tap
ส
ปัดขวา
ว
double tap
ว
ทีนี้ไม้หันอากาศแล้วก็แตะแถวบนๆครับ โดนไม่โดนไม่เป็นไร
ไม้หันอากาศ
โดนโอแมนครับ
ไม้หันอากาศ
แล้วก็สอเสืออีกลงมาแถวล่าง
สระอา
ปัดขวา
ส ส
เนี่ยครับ นี่คือความแตกต่างของการที่
แสดงรายการที่ 169ถึง170 จาก 170
มีสติกเกอร์เข้ามาด้วยไม่เป็นไรครับ อันนี้เป็นรายการสดนะครับ ก็เราสามารถที่จะแตะ แล้วก็เจอตัวใกล้เคียงก็สามารถปัดซ้ายหรือปัดขวาไปหาตัวที่ต้องการได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ย อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้เมื่อสักครู่ว่า ถ้ามันอยู่คนละแถวเราก็ต้องลากนิ้วอยู่ดี และหลายๆคนก็อาจจะเจอปัญหาบ้างว่า จะพิมพ์ตัวหนึ่งแต่ไปติดอีกตัวหนึ่งประมาณนี้
สระอึ สระอี โอ สดอ ดอ สวัสดี สระอุ สระอึ ไม้หันอากาศ สระอี สระอี แป้นเว้นวรรควัด
ประมาณนี้ ถามว่ามีประโยชน์ไหม ไหนๆก็ทำให้ปัดได้แล้วนะครับ
แสดงรายการที่ 169ถึง170 จาก 170
ถ้ามันสามารถที่จะทำให้เป็นการ double tap ได้ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะสำรวจแป้นต่างๆบนคีย์บอร์ดได้ โดยที่ไม่ต้องลากและยกนิ้ว เพราะถ้าเกิดเราปัดได้ก็จริง แต่ถ้ามันอยู่คนละแถว เราก็ต้องลากอยู่ดี ดังนั้นแล้วถือว่าก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับสำหรับฟังก์ชันนี้ แต่ว่าทดสอบกับเจ้าตัว Next App Keyboard ที่เป็นคีย์บอร์ดที่หลายๆคนก็นิยมใช้กันอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ถึงจะเป็น Android 10 หรือ 11 แล้วก็ตาม ซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้นานแล้วแหละ แต่เห็นว่าเจ้าตัวนี้ทำได้ เจ้าตัว Gboard นี้ทำได้ก็เลยไปดาวน์โหลดมา ทดลองดูปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่สามารถที่จะปัดซ้ายขวาได้ ไม่สามารถที่จะ double tap ได้นะครับ ก็ถ้าใครไม่ชินแบบนี้ก็อาจจะหาดูคีย์บอร์ดตัวอื่นๆได้นะครับ มาลองใช้กันดู แต่ว่าถ้าใครที่ชินกับคีย์บอร์ดแบบนี้ หรือคิดว่ามันสะดวก ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ได้ใช้งานกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลบข้อความก่อน
Chat history row click tar.
ส่งปุ่ม เลือกกำลังแก้ไข สวัสดี ช่องแก้ไข ถอ ข้อความที่เลือก สวัสดี ขอ จุลพักลบ ล้างข้อความแล้ว
นะครับ ก็ลบก็ลบกันแบบง่ายๆอย่างนี้แหละ น่าจะได้ยินเนาะข้อความที่เลือกทำยังไง เอาเป็นว่า
แสดงรายการที่ 168ถึง170
เดี๋ยวคลิปหน้า
จาก 170
ก็แล้วกันนะครับ ติดตามเนาะเดี๋ยวผมจะ น่าจะต้องแนะนำวิธีการ คัดลอกวิธีการวาง หรือการแก้ไขสิ่งต่างๆ บนแป้นพิมพ์นะครับ ตัวอักษรต่างๆ ที่เรานำมาวาง อยากจะตัดจะคัดลอก จะ นำทางด้วยเคอร์เซอร์ นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ
หยุดปุ่ม